ถึงคิวนาฬิกาแมทและสงกรานต์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมบันรถก่อนจะไปฟังข่าวกันนั้นช่วยกดไลค์คลิปนี้และตามไปกดไลค์แฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับมาฟังข่าวกันเลย ถึงคิวนาฬิกาแมทและสงกรานต์ไม่ต้องไปย้อนดูที่ต้นคลิปจ้าจะพาไปดูที่ ไอ จี ของแมท ภีรนีย์และสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้เวลาดีจะพาไปส่องนาฬิกาสวยๆราคาแพงๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ดูเวลาที่โพสต์นะจ๊ะย้ำดูเวลาที่โพสต์รูปนาฬิกาไล่ไทม์ไลน์ที่แมทแอฟสงกรานต์ออกมาพูดเปิดใจในแต่ละครั้งจะพบอะไรบางอย่างใครที่ตามติดมาตลอดจะอ๋อเหรอแต่ช้าก่อนเห็นสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงเพราะว่าความจริงมีหลายชุดขึ้นอยู่กับที่ว่าใครพูดใครอยู่ในเหตุการณ์นั้นนี่ก็เป็นข้อความที่ผมอ่านมาจากไทยรัฐนะครับผมแล้วลิงก์ที่มาผมจะทิ้งไว้ตรงด้านล่างนะครับถ้าท่านสงสัยว่าข้อมูลมาจากไหนท่านก็กดไปอ่านดูเองได้เลยนะครับ แหล่งข่าวลึกสุดไฮเทครวยพันล้านของบันเทิงไทยรัฐออนไลน์กล่าวอย่างระมัดระวังไว้ว่าอย่าให้พูดเยอะสิเดี๋ยวจะหาว่าเมาส์ตอนนี้เขาก็เปิดตัวกันชัดแล้วนะแต่ถ้าอยากจะได้ประเด็นเด็ดอะไรใหม่ๆไปย้อนดูที่ ไอ จี ของแมทและสงกรานต์ดูเองนะแล้วจะเห็นนาฬิกาแค่นี้แหละ ส่วนคำตอบจริงๆที่แน่ชัดแบบชัวร์ไม่มั่วนั้นแอปแมทสงกรานต์ย่อมรู้ดีแก่ใจจบข่าวแยกย้าย ข้อความพวกนี้ผมอ่านมาจากไทยรัฐหมดเลยนะครับผมอาจจะ acting เสียงไปหน่อยนึงนะฮะ อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดในข่าววันนี้นะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ใครที่เป็นแฟนคลับคู่นี้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่งข้างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบันรดในการนำเสนอคลิปดีๆแบบนี้ให้พวกท่านได้ฟังกันด้วยนะครับวันนี้ผมบันรดหมดเวลาลงแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับ